เพลงค่าน้ำนมนี่
ของไพบูลย์บุญคัน
ใครแต่ง เป็นเพื่อนพระท่านไพบูลย์
ก็รู้จักกันในวงการไม่ได้เป็นไม่ได้หรอก
อ๋อไม่เป็นเพื่อน
ไม่ได้ไปเคยสังสรรค์กันเลย แต่งเพลงกันคนละ
คนละสไตล์เลย
ไทป์ คนละไทป์คนละสไตล์
ของเขาอะไร
คนไปทางลูกทุ่ง
อ๋อ
อืม
ไอเพลงแม่ไอค่าน้ำนมนี่นะแม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนี่นะ
อืม อืม
เยอะกินคนสับควายของเขา
อ๋อกินคนสาบควาย
มนรักลูกทุ่งอ่ะ
โอ้ควาย
อืม
โอ้มนต์รักทุ่งด้วย
ของเขาล่ะ
เก่ง
โอ้เก่งนะคนนี้
โอ้ยดัง
เก่ง
เป็นการแต่งเยอะเพลงเยอะเพลงลูกทุ่งแทบ
เก่งแต่งเยอะ เพลงลูกทุ่งเยอะยุคเขาอยู่แต่ง
ทั้งหมด
เพลงอะไรมี
ก็ไม่ได้เป็นไหนแกเป็น ไทกอ
เพลงกอคืออะไร
เมีย
เป็นไทกอเป็น
ไทยกอ
ที่ทูตกุทัง
อ๋อใช่ใช่
นิ้วไม่ค่อย
ใช่ใช่
อ๋อก็เรียกว่า
เต็มนิ้วไม่ค่อยเต็มนิ้วงอกุดกุด
นึกออก อืมแต่กับ
หูนี่จะหมดนะ
มีความสามารถ
เออ แต่ก็มี
แต่มีความสามารถ
พอดีไอ้เพลงนี้มันคือน้ำตาแสงใต้นี่ก็เขาแต่ง
น้ำตาแสงใต้ของสง่าอารัมพี
ไม่ใช่ฮะเขาเขียนว่าเป็นไพบูลย์
โอ้พระนันจำ เก่งมากเลย
ไม่ใช่
เอ๊ะทำไมเขาเขียนผิดเขาแต่ว่าเขาเขียนผิด
ของสง่าอารัมพีน้ำตาแสงใต้ขอยืนยันว่าของสง่าอารัมพีไม่ใช่ของไพบูลย์
อืม
ของใครนะสง่า
อย่างเงี้ยในโลกมันก็เพี้ยนไปเรื่อย
เออ
ของสง่าอารัมพี
อารัมพี
น้ำตาแสงใต้
อืม
ไอเดียของพระองค์เจ้าพระอนุพันธ์ยุคน
โอ้
อ๋อ
จะสร้างหนัง เรื่องไฟพันท้ายนรสิงห์
โอ้ทำไมพระท่านรู้รายละเอียดขนาดนี้
อ้าวก็รู้สิประวัติ
อ่า โอ้โหสุดยอด
แล้วพระท้าย พระเอก พระเจ้า พระองค์เจ้าพระอนุพันธ์นี่ก็เลยเขียนเรื่องขึ้นมาคืออีเบตวสิงห์
อ๋อ
นวลเมียเจ้าพันท้ายนี่ก็มุกขึ้นมาไม่มีตัวตนจริงหรอก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็แต่งเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้นี่ เราคิดว่าพันท้ายนรสิงห์นี่เป็นเรื่องจริงของประวัติศาสตร์
เรื่องจริงของมีพันท้ายนรสิงห์มีจริง
อ๋อแต่นวลนี่ไม่มีจริง
อ่า
แล้วก็ตัวเองเนี่ย
เป็นเรื่องเป็นราว
พารถเรือไปชน โคขาม แล้วก็คว่ำ
อ่า คลอง
แล้วตัวเองก็ ยอมที่จะฆ่าตัวตาย
ยอมตายเพื่อรักษากฎ
เพื่อรักษาว่าตัวเองทำให้เสีย
อ่า
เพื่อรักษานี่เป็น วีรกรรมของเขาก็จับตัววีรกรรมเนี่ยมาขยายเป็นเรื่องราวมีเมียมีเรื่องลงลากันต้องก่อนจะไปมีลางมีอะไรแต่ไรไซก็ไปเป็นเรื่อง
โอ้
พระองค์พระอนุพันธ์เขาเขียนเป็นเรื่องราวขึ้นมาก็ดัง ก็ให้สง่าอารัมพีนี่แต่งเพลงเวลาจะลาจากไปให้ร้องเพลงน้ำตาแสงใต้
อ๋อ สง่าอารัมพี
โอ้
และน้ำตาแสงใต้นี่ก็หมายความว่า น้ำตาหยดน้ำตา
เหมือน
กับสมัยโบราณมันใช้ใต้ขี้ใต้จุดไฟ
อ่า
อ๋อเรานึกว่าที่อยู่ที่ภาคใต้อะไร
เป็นคบเพลิง
ไม่ใช่
คบเพลิง
แล้วแสงมันสะท้อน
อ่า
อ๋อ
ตก
อ่า
โอ้
เม็ดน้ำตา
ฟังแล้วนึกว่า
ลึกซึ้งมาก
จุดใต้
น้ำตาแสงใต้
เรานึกว่าเป็นอะไร
นี่งงในเพลงน้ำตาแสงใต้น้ำใต้อะไร
ภาคใต้อะไร
นะนี่แหละแสงใต้
ไม่รู้
นึกว่า
แสงขีดใต้
นึกว่าแสงดาวพระศุกร์อะไรนู่นเนี่ย
ไม่ใช่น้ำตาแสงใต้
น้ำตาเทียนแบบนี้เหรอคะ
นั้นต้องเป็นสระไอดิฮะ
เหมือนน้ำตาเทียนแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เป็นใต้
น้ำตาคนนี่แหละมันสะท้อนไงมันหยดน้ำตาร้องไห้มันก็สะท้อนก็แสงใต้
สะท้อนวูบวาบวูบวาบ อ่า
อ๋อมีน่าละเมื่อวานมันขึ้นมาเพลงพันท้ายนรสิงห์เนี่ยมันเป็นเพลงน้ำตาแสงใต้เป็นละคร
เป็นน้ำตาเป็นเพลง เมนของ เรื่อง พันธานรสิงห์เลย
นี่เขาทำใหม่ฮะเนี่ยเขาทำเวอร์ชั่นใหม่
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจพี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสบด้วยเพชรสวัย แวววับ จับหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครามือ แสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากควันพิรม จำใจคม ใจไปจากนวล นวล แสงเพชร เกล็ดแก้วอันล้ำค่า คราเมื่อ แสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ราวระบม ไม่อยาก พรากขวัญพิรม จำใจคม ใจไปจากนวล ไม่อยาก พรากขวัญพิรม จำใจคม ใจ ไปจาก นวล
แกให้ประหาร เพราะว่าแกมีความผิด
ตอนแรกในหลวงจะไม่
ในหลวงก็ไม่ให้เรา ก็จะพระราชทานไม่เอาโทษ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ได้เจตนาไม่อะไรแกก็บอกไม่ได้ผิดกฎไม่ยอม จนกระทั่งในหลวงก็จนกระทั่งต้องจำ
จำเป็น
พระทัยประหารให้ประหาร
แต่
ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้
มีอนุสาวรีย์ด้วยเหรอฮะ
มี
อ๋อแต่มันไม่สนุกแค่นี้มันต้องมีแบบ
อนุสาวรีย์ ใช่ครับ
น้ำตาแสงใต้ด้วย
พระราชก็มาผูกเรื่องขึ้นมาโอ้โห
อ๋อ
ทมยันตียันใดฉันใดฉันนั้นเลย
นี่มันคล้ายๆกับไอ้นางอะไรอะไอ้นางพญาเรือล่มอะไรนะอะไรนะมันที่มีคนไปช่วยอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วไปแตะไอ้พระราชินีอะหรือไปแตะอะไรน่ะ
นั่นแหละ
อันนั้นเขาก็ไม่ฆ่าเลยแต่สุดท้ายก็ต้องให้ตาย
ไปแตะ
พาชายาไป
พระราชินี
เดี๋ยวละครพ่อท่านอาจจะมีแต่งเพิ่ม ประวัติพ่อครู
ไม่ต้องไปห่วงมันล้อมันความไม่เที่ยง เขาแต่งไปมันก็เพิ่มมาอยู่แล้ว สองด็อกเตอร์ทำมาตรวจไม่ตรวจขี้เกียจจะทำยังไงก็ทำไป
ไปเลยมันก็
มันไม่จริงอยู่ทั้งนั้น dialogue ต่างๆก็ใส่ใหม่หมดเพื่อให้ไปจำได้
จริงอยู่นะ งั้น
เขาจะมีนะหนังพวกนี้แล้ววงเล็บต่อท้ายสร้างจากเรื่องจริง
ประวัติ นั่นแหละประวัติศาสตร์ในโลกนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะที่บอกว่าเป็น
สร้างจากเรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่มันก็ไปเรื่อยๆตามยุคตามความต้องการของคนเขียนประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์นี่มันไม่จริงทั้งนั้นแหละ
เออ
สนองความต้องการ
ครับ
ของตนแหละ มันก็เท่านั้นเองไม่เที่ยงหรอก ก็ไม่ไปยึดจริงจังอะไรกับมัน
บอกผู้ชนะ
ใครจะสนุกสนานยังไงก็ว่าไป
ผู้ชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์โลก
ยิ่งนิยายอะไรเนี่ยกันหลอกคนทั้งนั้นเนาะ
แต่ตอนนั้นผู้ว่าหมูป่า
นิยายหนังอะไรนี่หลอกคนทั้งนั้น
เออหนัง
ผู้ว่า
ไม่ใช่เรื่อง
13
หมูป่า
จริง
หมูป่า
ผู้ว่าหมูป่าก็เห็นกันอยู่ทั้งเขาก็สร้างไป
แต่ง
มันมีหนังตั้ง
แบบ
4-5 เวอร์ชันน่ะแต่ละเวอร์ชันนี่ไม่เหมือนกันเลย
อ่า
เหมือนกันเหรอ
เรื่องเดียวกันแท้ๆนะ
ใช่ ขนาดยังไม่ทันไรเลยแม่
ครับ
เราก็รู้อยู่
ครับ
พระเอกนางเอกก็คนละอย่างหมดเลยแต่ละ
อ่า อ่า
แต่วันนั้นก็ตายไป10
เรื่อง
ปี100 ปีอะไรมันจะไป
มันก็ยิ่งไปใหญ่
คงเที่ยง
อ่า
คงที่อะไร มันก็ไปกันเรื่อยใส่พริกมะเขือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไปเรื่อยไป
อย่าง ประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โห จะ
พระเจ้านี่มีพระไตรปิฎกมา
มีฤทธิ์
อันนี้มีหลักฐานอยู่ว่าพระไตรปิฎก ที่สังคายแต่ก็สังคายนามา
อันนี้เขาก็มีเขามีหลักฐานทั้งนั้นชีวิตจริงของแต่ละคนเขามี
แต่เวอร์ชั่นหนังพุทธเจ้านี่สารพัดเลย มีของอินเดียจะนานหน่อย
สารพัดเลย
ไปยื่นมั่นถือมั่นมากมายอะไร
อืม
ก็เป็นไป สัจจะเราทำความจริงขึ้นมาคนรับได้จำได้เอาตามก็ได้เท่านั้น
มี
มีแต่ของจริงอะเพลงพ่อครูนะเพลงจริง
นะ
เพลงเพื่อชีวิตเพลงจอมโจรบัณฑิตเพลง อริยะหมายเลข
10 หมายเลข
ของแท้
เพลงอริยะ 10 หมายเลข
เพลง สัจจะชีวิต
เพลง
เพลงสัจจะชีวิต
อะไรอะไร สัจจะชีวิตไม่ใช่เพลง สัจจะชีวิตเป็นหนังสือ
ไม่มีลิขสิทธิ์ แต่เพลงอะไรพระเพลงอริยะหมายเลข
อริยะเพลงชีวิตเพลง
อ่า
มีเพลง
เพลงอริยะ
ไทย
อริยะมีเพลง
เพลง
ชีวิตเพลงไทย
เพลงชีวิต
ชีวิต เพลงไทย
เพลงจอมโจรบัณฑิต
เพลง
จอมโจรบัณฑิต
เนี่ย
จอมโจรบัณฑิต
เพลงแห่งความซ้ำซาก
เพลงความซ้ำซาก
เป็นความซ้ำซาก10 หมายเลข10 หมายเลข10 หมายเลขทั้งนั้นเลย
สิบหมดเลย
แม้แต่ไทยนี่ก็10 หมายเลขแต่ยาว
ยาวเพลงไทยยาว
เพลงไทยนี่ยาวกว่าเพื่อนนอกนั้นก็10 หมายเลขสั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่
ชื่อสั้นแต่ว่า เนื้อเพลงยาว
ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก
ชื่อไทยสั้นกว่าเพื่อน
ถ่ายสั้นกว่าเพื่อน ยาวกว่าเพื่อนเลย
<laughs> ยาว
มาทำหนังสืออะไรชื่ออะไรหนังสือ
นั่งเขียนไปแล้วก็เรียงพิมพ์ไปนั่งเขียนไปแล้วก็ส่งเรียงพิมพ์นั่งเขียนแล้วส่งเพลงพิมพ์เพลงไทยเนี่ย เขียนอยู่ของภาพสุวรรณ
นี่
เขียนไปก็ส่งเรียงพิมพ์ไปเขียนไปส่งเรียงพิมพ์ไปออกมา ไม่รู้มันไหลมาจากไหนจากไหน
ไอ้ของพ่อท่านเพลงมีแต่เพลงไปหานิพพานหมดเพลงไปจบ
จบที่นิพพานทั้งนั้นน่ะ
ศูนย์ เพลง
จบอะไรก็จบที่นิพพานทั้งนั้น
ตะลุยไฟ มีตะลุยไฟประไลเพลิงด้วยหนังสือเล่มนี้
คุณชายมรวเสนีปราโมทอ่านเจอบอกโอ้โห ไม่ได้ใส่นามปากกาอะไรเลยนะอันเนี้ย
อ๋อ
อ่านเสร็จแล้วก็ ถือไปสอน
นักศึกษา
หนังสือ โยนหนังสือลงหน้าเอาไปอ่านหาอ่านกัน
เออ ตะลุยไฟเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่เพลงไทยเล่มเพลงไทยเล่มพิมพ์
เพลงไทยเอาเพลงไทย
ชุดแรกเลย เล่มรุ่นแรกเลย ได้อ่านหม่อมเสนีปราโมทหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท ไปสอนนักศึกษาก็ถือไปโยนให้พวก ไป บอกให้ไปให้พวกนิสิตเขาหาอ่านกัน เราได้ข้อมูลมาว่างั้น
แล้วว่าคนกว่าจะมาถึงยุคนี้ก็ได้รับพื้นฐาน จากธรรมะ โลกุตระมา อาจจะช่วยจากสื่อเหล่านี้จากอะไรมาสะสม
ก็เรา อย่างผมปลูมาตั้ง50 กว่าปีเนี่ยมันยังกระติกกระติกอยู่แค่เนี้ย
ครับ มันก็กระจายไปทั่ว
มันกระจายอยู่แต่ว่ามัน
สังคม
ไม่ค่อยเก็ตไงมันไม่ค่อยยินดีไม่ค่อยซาบซึ้งเท่าไหร่มันยากไม่ค่อยเข้าถึง
ยาก
มันไม่มีภูมิพอจะรับคนพอรับได้ก็โอ้ดีแต่คนรับได้เลยก็เอา
ครับ
ก็มาปฏิบัติแล้วมันก็ได้อย่างน้อยมันก็ได้โสดาก็มากัน พวกที่ยังไม่มาแค่ไม่กินเนื้อสัตว์มันก็ไม่มาแล้ว
ไปทำกลับไปกินเนื้อสัตว์กันเยอะจริงนะ
เรื่องอะไรวะไม่กินเนื้อสัตว์
อืม
กลับคืนไปเยอะเลย
เป็นคนทั้งค่อนโลกเขากินเนื้อสัตว์ทั้งนั้น
เออ
ไม่กินเนื้อสัตว์ได้ไง
ครับ เดี๋ยวนี้ได้ยินอยู่เรื่อยๆเวลา
เนี่ยผมสิที่ไป งานศพแม่เย็นนวลนะผมถามเอาได้ไป ชมรมศิษย์เก่าประถมไหมไม่ได้ไปมาแต่ตั้งหลายคนนะ
โอ้เยอะ
เด็กภูหลวงเด็กภูหลวงเด็กเลยหลาย
อ๋อ
เยอะเยอะเยอะ
คนนะ
แน่นอน
มันไม่
ไม่ได้ไป
ไม่ไป ไปทางโลกเยอะ
อยากนั้นอยากนี้อยู่ไม่ได้ไปเนาะ
อยาก <laughs>
แสดงว่าห่างไกล
อยากจะตายหากเราปั้นทรายให้เป็นทอง นี่ศิษย์เก่าเขาจะรวมตัวกัน มาแล้วเนี่ย เห็นว่า10 ธันวาจะเป็นงานบูชาครูนะฮะ
เจ เหรออ๋อมาสิธันวา
จะมารวมที่นี่เลย
ที่ไหน
ลองดูจะได้กี่ร้อย
บ้านลาดเหรอ
ครับ
โอ้งานเจนี่ก่อน
มันต้องหลาย
ปกติเขาจะมาช่วยงานเจ
มันต้องหลายสถาบันนะ
พูดถึงสมาคมศิษย์เก่าเขาจะมาทำพิธี
อ๋อทั้งหมดเลย
สถาบันศีรษะสถาบัน จบหกกันนะ
ครับ
แต่ก่อนนี่มี ภูผาฟ้าน้ำยังมีเลย
อันนี้เป็นนางงาม
สถาบันภูผาฟ้าน้ำยังมีไม่ภูผาผาน้ำไอ้นั่น
มีธ งสีส้ม
อ๋อภูผา
หินผาหินผาฟ้าน้ำหินผาฟ้าน้ำยังมีเลยยังมีรุ่นจบหกมี
หินผา สีชมพู
น้อยที่สุดก็รุ่น
เป็นพันแล้วพันกว่าคน จะเหลือรอดดังนา
สาลีอโศกก็ดูมันหมดแล้วเนี่ย
นี่ถ้ารวมกันมาเป็นพันนะ โอ้ศิษย์เก่านั่งกันเต็มศาลาเลย
เอสสีมาก็มีนี่
พวกคนวัดเบียดไม่มี
มี แล้วก่อนมี
มีเยอะมี10 กว่าโรงเรียน8 9โรงเรียนสูงสุด9โรงเรียน9โรงเรียน
ให้คนวัดไม่มีที่นั่งเลยอ่ะคนวัดต้องไปนั่งอยู่นอกศาลา
ลองดู
ศิษย์เก่ามาพันหนึ่งมันก็ต้องเต็มศาลาดิ
เอาเลยเอาเลย
เออจะมาได้ไหมเนี่ย
จำหน้าไม่ได้แล้ว
บวรค่ะบวรรำได้
บอก เห็นหน้าลูกก็จำได้โอ้ นี่เหรอ หน้าพ่อจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ยหน้าตาเหมือนกำนันนกนะ
พวกม.1 พวกม.1ไม่เห็นเองนะลูกไอ้ป้อม พ่อแม่ก็เป็นศิษย์เก่าอยู่นี่นะมันก็มีลูกมาก็เอาลูกมาเรียนนี่ต่อ ไอ้ป้อมไอ้ป้อม
นั่นแหละ โอ้ยมีหลาย อำนวย
น้ำมันขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้นะ ไม่รู้เขาตักไปหมดหรือยัง
เขา
ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เติมเครื่องดันน้ำอยู่ พยายามผลักดันน้ำเข้าไป
นี่ก็
พักออกไปได้
วันนี้ฝนหยุดนะ
แต่น้ำโขงมันก็ขึ้น
เดินได้
เพราะที่ดิเบียเขื่อนแตก
แต่ว่าคำกลางเดินไม่ได้ แต่คำกลางค่อนข้างเดินไม่ได้แล้วค่ะ
น้ำทะเลหนุน
คำกลางไอ้ตรงที่สวนไอ้ตรงที่ตรงสระ
เออ
เด็กไปเล่นน้ำนั่น
มรกตก็ ตรงสวน
ฟองเยี่ยม
สระ
เอาเด็กไปเล่นตรงนั้นกันจ้ะ
ครับ
เล่นน้ำ
เนี่ยมีลูก
นี่ให้ดูเจ้าติวติวเล่นน้ำสนุกสนานเอกเขาไม่สนใจเราพาลูกไปเล่นน้ำเฉยเลย
ตัว เรียกทำคอนเทนต์
<laughs> เอกเขานักทำคอนเทนต์ ไหนล่ะ
นี่เด็กดีๆก็ไปเนี่ยกุ๊กไก่พาดีๆไป
กุ๊กไก่
ดีเลยเป็นปูไงเห็นปูเยอะ
ปูเล่นน้ำติดใจ
ละว่ายเป็นยังไง
น้ำตื้นๆน้ำไม่ลึกนะตรงนั้น
ไม่น่าจะเป็นนะดีๆ ตัวน้อยอยู่
แค่ยังไม่ถึงเข่า
อ้าวพระแกงเขาเป็นนะไม่ใช่เหรอ
พระแก พระแกน่าจะเป็นแล้วนะ แต่เห็นใส่ห่วงยาง
ก็เท่ากันพระแกก็ดีๆอายุเท่ากันใช่เหรอ
ดีๆ
4 ปี
พระแกตัว โตกว่า
โอ้ยมันตื้น
<laughs> ใส่ห่วงยางด้วย
มันตื้นแค่เลยตะตุ่มมาแค่นั้นเอง
นี่อิ๋ว
ตอน นี้ก็คงจะเพิ่มขึ้น
เลยตะตุ่มเอง
ครับ
เมื่อวานนะฮะ นี่เด็กข้างนอกเด็กข้างนอกก็มาเล่นน้ำ
ฮะ ขึ้นไหม
นี่ตอนค่ำๆตอนเย็นๆฮะ
มันเล่นไอ้พวกนี้มันเดินลุยเฉยๆ
มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้ว
แต่พวกเราเล่น
นี่ละนี่ที่อื่น นี่คุณมน นี่ที่
ฝั่งนี้ยังมองไปลงหมดแล้วบ้างนะ
นี่ก็ของเรา นี่ก็เดินทางนี่แหละของเราก็ต้องที่เก่าแหละ
อ่า
คำ
กลาง
ไปคำกลางที่เก่าแหละ
แต่ที่อื่นยังไม่มีใครรายงานมาวันนี้
คงจะไม่มากเท่าไหร่มั้งปีนี้
มาธันวา
น้ำ
น้ำโขงมันขึ้นอยู่ค่ะพระท่าน
มัน ขึ้นอยู่เขาเปิดไอ้เขื่อน
เขื่อนปากมูล
เขาปล่อยไปอยู่เปิดเขื่อนมันคง
ถ้ามันไม่ตกเพิ่มอีกสักหลายวันนะคง
แต่เขื่อนต้นทาง
เขารู้อยู่ว่ามันปล่อยให้ท่วมมันก็ลำบากมันก็เสียของ
แต่เขื่อนต้นทางเขาปิดไงคะเขาจะกักน้ำเพราะว่ามันมีเอลนีโญเขาก็กลัวน้ำ
ก็ดีเอากลับโรนมาทางนี้ก็เปิดไป
เปิดไป
แต่ทีเนี้ยพอฝนมันมาเยอะเนี่ยเขาก็ต้องปล่อยที่มันเยอะไงคะปล่อยที่
มันเต็มอ่ะ เดี๋ยวเขื่อนแตก
เยอะก็ต้องปล่อยไปทางนี้
มันเยอะ
ต้อง
ถ้า
เหมือนกัน
ปล่อย
แตกแล้วก็ท้าท่วมนะ
มันเต็มแล้ว
เราอยู่ตรงกลางนี่มันน่าจะรักษา
ที่เรา
เต็มแล้วก็ปล่อย
ดุลได้
นี่แหละค่ะมันอยู่ที่เขื่อน
มันก็อย่างนี้
นะ
เขื่อน
ทุกทีอ่ะ
เราอยู่ตรงกลางมันน่าจะรักษาดุลได้ไม่น่าจะให้เดือดร้อน
เขารับไปเยอะไม่ได้
มันอยู่ที่การเปิดปิดน้ำ
ปล่อย
ใช่อยู่ที่การเปิดปิดน้ำ
แล้วทีเนี้ยถ้าพายุเข้าอีกตรงนั้นนะคะสนุก
เดี๋ยวมาอีกอย่างนี้แหละ
กำลังนอนหลับอยู่ในเขื่อนแตกปั๊บเลย
หนักไป
นี่กี่เปอร์เซ็นต์ ดูแบตเตอรี่หน่อยครับ
เนี่ย
เพราะว่าที่ผ่านมาน้ำในเขื่อนน้อยค่ะพร่องตอนนี้น้ำ
เหลือ 30เอ้ยเหลือ
เยอะ
นี่
3% เองอ่ะ
ที่เฮือนบวรเขา
วันนี้ต้องชาร์จละฮะ
ยกของขึ้นชั้นสอง
เอาชาเลยก็ได้เดี๋ยวอาบน้ำ
อ่ะ เราจะไปเดินกันไหมล่ะ
ไปว่า
อาบน้ำเลย ไปชาติก่อนก็ได้
เดินได้ตอนนี้ก็
ได้ชาร์จได้อยู่
น้ำกัน
คือไป
ไปชาร์จ
กุดละมุมเลยถ้า
ถ้ากี่นาทีก็เล่า5 นาที10 นาทีก็พอแล้วจะได้
ก็ได้มาใช้บ้าง
โอ้ยคนวิสัยเมื่อวานนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้ว
มาหลายวันแล้วนี่
ลมหนาวโบกมา
3-4 วันแล้วที่เลยก็ ผสมกันฝนตกเยอะอยู่
ลมหนาวโบกมาแก้วตาพี่หลุดไป
เช้าเขายังบอกเลยว่าบ้านลาดไม่ต้องห่วงหรอกทางนี้ฝนตกหนักอยู่เดี๋ยวก็ไหลมา
มันมาที่อื่นก็มามันไหลมาจากมันรวมที่นี่
ครับ มันไหลมา
ไม่ที่รวมมันเป็น
แต่ที่สำคัญโขงสูงไงคะโขงก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ก็สูงขึ้น
รวมมันก็ไม่ถึงแม่น้ำมูลหรอก
มันจะไอ้น้ำที่เหนือไหลมามันไปไม่ได้อะค่ะ
มันหนุน แทนที่มันจะไหลไป
มันไปไม่ได้มันก็แช่เรา
ไหลลง ไม่ใช่
เพราะว่าทางจีนก็ลง
ทางจีนเขาก็ปล่อยมา
ค่ะจีนเขาก็ปล่อยลง
เธอแล้วแต่มันจะทำเราไปบันดาลมันไม่ได้เราไปบัญชาไม่ได้หรอกมันจะไปยังไงก็ว่าไป
เราเตรียมรับอย่างเดียว
เรารับอย่างเดียว
ครับประมาทไม่ได้
ก็เราอยู่โครงการแก้มลิงไงคะพระท่านเขาก็รู้อยู่แล้วอ่ะที่ตรงไอ้ป้ายเขียวตรงสะพานอ่ะโครงการแก้มลิงเลยอ่ะ
ไปดู ทาง ที่เฮือนบวรน่ะ ตรงแพทย์วิถีธรรมที่เขาทำชั้นขึ้นข้างบนตอนนี้ยก เขาเอาฟอกลิฟต์ยกของขึ้นไปข้างบนหมดแล้ว
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
หมายถึงว่าหนีน้ำไหม
อ่า
ก็ไม่มีปัญหาก็เตรียมไว้
บอกขนาดนั้นนะเงินบวรนั้นมันสูงกว่า
ไม่งั้น
เงินศูนย์นะ
ใช่สูงมันไม่ท่วมหรอกบอกว่าฉันจะลอยที่ไปสร้างขึ้นแล้วไม่ท่วมหรอก
ถ้าลอยไม่ท่วมแน่นอนแต่ว่าพื้นเนี่ย
โอ้ถ้าท่วมนั่นนะหมดเลยนะเมืองอุบลหมดเลยอ่ะ
ครับ พื้นก็ยังขนาดพื้นเนี่ย ปีนี้ก็คิดว่าก็คงไม่ถึงพื้นหรอกนะแต่เขาก็ไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงหรอกค่ะท่านตอนย้ายมันเหนื่อยอ่ะมันยุ่งเนาะ
ไม่เสี่ยงเขาขึ้นเนื้ออันนี้
มันฉุกละหุกเตรียมไม่ทัน
ครัวเรายังไม่ย้ายเลย
ของเสร็จแล้วมาเสียหาย
อะไรย้ายไปแล้วครัว
ยังค่ะยัง
ยังครับยัง
ห้องครัว
ห้องปัวย้ายก่อน
ห้องครัวยัง
เหรอ
แล้วต่ำ
จริงๆก็ควรย้ายแล้วค่ะเพราะว่าเกิดตอนที่เราจะต้องขนย้ายกันอย่างชุลมุนอ่ะเกิดบาดเจ็บกันหรือว่าอะไรเงี้ยห้องครัวก็ต้องนิ่งอ่ะ
เราเตรียมแล้วเตรียมไปแล้ว
ไม่สบายหรืออะไรก็
วางแผน
ก็อยู่ที่เขา ข่าวเขาเห็นว่า ก็ท่าทีมัน
พวกเราก็เก่งขึ้นทุกปีอะค่ะพระท่านยิ่งท่วมยิ่ง <laughs> ปรับตัวขึ้นทุกปี
ไม่น่าจะขึ้นต่อเท่าไหร่แล้ว น่าจะพอทำเนา
อ๋อปีที่แล้วก็คิดแบบ